ยังคงอยู่
ค่ะ
กับเรื่องนี้อยู่นะคะ นั่นก็คือ Dare to Love นั่นเอง แต่วันนี้เขาบอกว่ามันมีแบบ
อืม
moment ที่มุ้งมิ้งนอกจอกันด้วยนะคะ เพราะว่าสาวเบลล่าเนี่ยเขามาวาดรูปแบบว่าแทนใจ
ค่ะ วิยังไง
ให้กับหนุ่มกองทัพพีคด้วยเอ
โอ้ยอะ
อแต่ว่าจะเป็นรูปอะไรคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูชมกันไหม
ได้ค่ะ
นะว่าเขาวาดรูปอะไรกันไปชมค่ะ
เลิศ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับภารกิจให้มาวาดตัวการ์ตูนของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
เอาเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
<laughs>
พีคนะพี่ไม่จมขนาดนั้น
ขอโทษขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไป
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เร็วไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออเออไม่เอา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  เฮ้ย อันนี้คือแสงอาทิตย์เหรอ
ใช่ อันนี้ก็ด้วย อันนี้คือด้านข้าง วาดคอให้จะได้ ตัวอะไรนี่
ไม่รู้ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เหมือนเหมือนเก่ารักเลยอ่ะ โอ้ยไม่ใช่คือตอนแรกจะวาดให้เหมือนแมวหน่อยแต่มันออกมาเหมือนแบบ เหมือนแบบเหมือนแมวที่กวักเนี่ย โอ้ไม่ใช่ก็แบบ
ไหนแมว
เนี่ยใส่แมวหนวดแมวไปแล้วเนี่ย
ส่วนอันนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเขาแหละที่มันจะชัดเจนที่สุด ตอนแรกแม่หนูบอกให้วาดเสาไฟฟ้า ตอนแรกวาดแล้วนะ วาดอยู่มุมหนึ่งแล้วก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม แต่ว่าเป็นเป็นอันนี้ดีกว่า
โอ้ย
น่ารักไหมคะ
ครับ น่ารักครับ
ค่ะ
ถามใครครับ อ๋อน่ารัก
น่ารักไหมคะ
ครับก็ นอกฉากเรายังฟินกันขนาดนี้แล้วเนาะแล้วในฉากเราจะเป็นยังไงเนาะ
อย่าลืมดูนะคะ ให้รักพิพากษา Dare to Love ค่ะ
ยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ยาวไปยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไป
ยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
หมุงหมิงไหมล่ะ
มุงมิงน่ารักทีเดียว
เออเรียกได้ว่าเป็นคู่ คู่จิ้นอ่ะ
กูจิน
ที่ลงตัวอีกหนึ่งคู่
สุดๆเลย
นะคะเขาบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูแฟนๆก็แบบว่าฟินกันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าเป็นนางเอก
ค่ะ
number one จริงๆนะคะวันนี้ก็มาดันเอาซะหนุ่มกองทัพพีคเนี่ยโอ้โห เรตติ้งดีจริงๆนะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะอะยังไงก็ไปติดตามกันด้วยนะน้ำฝนตจบวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เลยหนึ่งตอนสุดท้ายนะคะ
อืม
Dare to Love ให้รักพิพากษาค่ะ